เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
กลับอยู่ด้วยกันนะคะในรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะกับช่วงนี้ปักหมุดมุมอร่อยนะคะเราก็ย้ายมาอยู่ที่อีกหนึ่งมุมอร่อยของที่ร้านครัวปีกไม้นั่นเองนะคะ
ครับผม
ถามถึงมุมนี้หน่อยดีกว่าอันนี้เป็นโซนด้านนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทำไมถึงคิดให้แบบมีเอ้ยมีโซนด้านนอกไว้นั่งด้วยเอ่ย
บางครั้งเนี่ยเราเราอยากจะนั่งให้มัน ออกไปในรูป สบายสบาย relax นะฮะไม่อยากจะใช้ชีวิตมาจำเจอยู่กับแอร์มาทั้งวันแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าตรงนี้เนี่ยมีหลายๆคนชอบนะบรรยากาศที่เป็นที่เป็นลักษณะ
ใช่ไหม เพราะว่านั่งตรงนี้จะได้ยินเสียงเหมือนน้ำตกเล็กๆนิดนึงแล้วก็เหมือนกับเย็นๆคือต้นไม้ก็แบบเยอะอยู่แล้วที่นี่ด้วยก็จะรู้สึกสบายๆไปอีกมุมหนึ่ง
ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างทางด้านข้างในโซนข้างในเนี่ยก็สามารถที่จะเหมือนจัดเลี้ยงได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ข้างในนี่ถ้าจัดเลี้ยงรองรับได้ประมาณกี่
ประมาณสามสิบห้าที่ครับเป็นร้านเล็กๆนะครับ
ก็สามารถแบบว่าเอ้ยเหมือนจัดจริงๆวันเกิดอะไรอย่างงี้หรือมาทานข้าวกันแบบครอบครัว
ร้าน ได้ครับได้อันนี้สบาย
ก็มาได้อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับใครที่โมเชื่อว่าถ้าพาครอบครัวมาทานนี่ต้องถูกใจแบบอาหารซีฟู้ดที่นี่แน่นอน นะคะอ่ะสำหรับที่ร้านนี้โมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามมาตลอดทั้งรายการต้องอยากมาชิมเมนูเด็ดๆของที่ร้านแน่นอนเพราะว่ามีเยอะแยะหลายเมนูที่เราพูดกันไปวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะแวะมาเอาที่สาขาแรกด้วยละกันเผื่อใครอยู่ใกล้ๆสาขาแรกต้องแวะไปที่ไหนเอ่ย
ครับ เออ ก็ ที่สาขาแรกนะครับจะอยู่ที่สมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับชื่อสวนอาหารครัวปีกไม้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนั้นเนี่ยจะจะค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก
ค่ะ
มีทานอาหารในบรรยากาศสวน สาขาแรกเนี่ยเราเปิดทั้งวันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มนะครับ
ค่ะ โอ้ทั้งวันเลยได้มาทานได้ทุกมื้อเลย
ทุกมื้อเลยครับ
ค่ะ
ส่วนที่นี่นะฮะอาจจะย่อส่วนลงมาสักหน่อยแต่ว่าผมก็พยายามคีปบรรยากาศแล้วก็อาหารให้เหมือนเดิมไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ่อสาขานี้เนี่ยเราเปิดห้าโมงเย็น
ค่ะ
นะครับจนถึงเที่ยงคืนครับ
ก็สามารถนั่งชิลได้ในบรรยากาศที่ก็คล้ายๆกันสบายๆเหมือนกันยังไงก็แวะมาใกล้ที่สาขาไหนก็แวะมาที่นั่นเลยใช่ไหมคะอย่างที่นี่อยู่ที่โอโซโน
ครับ ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับอยู่ที่
ใช่ไหมคะหาไม่ยาก
หาไม่ยากครับเอ่อถ้าวิ่งเพชรบุรีตัดใหม่ถึงซอยพร้อมพงษ์เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
โครงการโอโซโนจะอยู่ซ้ายมือครับ
ค่ะนี่ง่ายมากๆเลยก็แวะเข้ามาชิมอาหารอร่อยๆกันได้ที่ร้านครัวปีกไม้นะคะแต่วันนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่กุ้งมากเลยเพราะว่าโมอิ่มแล้วก็อร่อยจริงๆวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้จะแวะมาอีกแน่นอนนะคะเอาละค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะทานอาหารซีฟู้ดอร่อยๆยังไงอย่าลืมที่แวะมานะคะที่ร้านครัวปีกไม้เพราะว่าโมการันตีแล้วมาปักหมุดแล้วว่าอร่อยจริงแน่นอนค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของโมแล้วก็รายการปักหมุดจุดอร่อยอีกแล้วนะคะสามารถติดตามได้แบบนี้ทางช่อง
ครับผมครับ
Foodplanet ครบเครื่องเรื่องอาหารค่ะส่วนวันนี้โมต้องลาไปก่อนแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
เอาละค่ะมาสำหรับวันนี้หมดเวลา กล้องหลักนั้นนี้ใช่ไหมคะเอานู้นโอ้โหเกือบมองผิดละ
ไอ้
จ้า
เสียงโทรศัพท์